เศษหญ้าอะไรมันกระเด็นขึ้นนะครับ มันจะมา ยัดร่องหมดนะครับ ยัดตรงร่องมัน ทำให้ อากาศระบายไม่ดีนะครับเนี่ยเยอะเลยนะครับ ทำให้เครื่องร้อนนะครับเครื่องก็จะพังเร็ว ความร้อนจะสูงเกินนะครับ ตอนนี้เนี่ยลมไม่ผ่านเลยนะครับมันยัดเต็มหมดเลยนะ นี่ครับ ทำให้เครื่องร้อนนะครับเครื่องก็จะพังเร็ว ความร้อนจะสูงเกินนะครับ ตอนนี้เนี่ยลมไม่ผ่านเลยนะครับมันยัดเต็มหมดเลยนะ สังเกตนะครับเนี่ยตรงคีบข้างในอ่ะ ตันหมดเลยนะครับ จากนั้นเอาข้างนอกออกแล้วนะครับยัดใน เพราะมันสะสมนะครับสะสมเรื่อยๆ